นี่คือดัมเบลนะคะ เป็นดัมเบลสำหรับยกกระชับใบหน้า ใช่แล้วค่ะ นิ้วมือ 2 นิ้วทั้งสองข้างของเรา สามารถเป็นดัมเบลเพื่อยกกระชับใบหน้าของเราได้ ใครที่มีปัญหาเรื่องใบหน้าหย่อนคล้อยหรือว่าไม่กระชับ ลองฟังคลิปนี้ได้เลยค่ะ มีคนถามมาบ่อยมากๆนะคะว่าพี่แอนอายุ 46 แล้วทำไมยังไม่มีเหนียงคะนี่เป็นวิธีที่แอนใช้มาตั้งแต่อายุ 20 กว่าๆและนี่ก็เป็นเคล็ดลับอย่างหนึ่งค่ะ
Wow.
เป็นการออกกำลังกายใบหน้าที่ง่ายมากๆ อุปกรณ์ก็ไม่ยุ่งยากเลยค่ะ ใช้เพียงแค่นิ้วชี้กับนิ้วกลางกับมือสองข้างของเราเท่านั้นเองค่ะ เวลาเราออกกำลังกายแล้วเราต้องการให้กล้ามเนื้อแข็งแกร่งหรือว่ากระชับ เราต้องมีแรงต้านใช่ไหมคะและอุปกรณ์ที่ใช้เป็นแรงต้านของกล้ามเนื้อนั่นก็คือดัมเบลค่ะ แต่ว่ากล้ามเนื้อของใบหน้าเราไม่สามารถมีที่จับดัมเบลได้ เพราะฉะนั้นการเพิ่มแรงต้านให้กับกล้ามเนื้อใบหน้าของเราก็คือนี่ค่ะนิ้วนะคะ วิธีก็ง่ายๆนะคะ ให้เราเนี่ยเอานิ้วทั้งสองนิ้วนะคะ แล้วก็มือทั้งสองข้างเนี่ยแหย่เข้าไปในปาก และก็วางไว้ตรงกระพุ้งแก้มตรงนี้นะคะ หลังจากนั้นให้เราใช้นิ้วนะคะ ดึงออกมาเล็กน้อย อย่าเยอะนะคะ เดี๋ยวปากฉีกนะคะ ดึงเล็กน้อยพอนะคะ พอให้รู้สึกว่ามีอะไรมาดึงไว้เพื่อที่จะบีบรัดกล้ามเนื้อเนี่ยสู้กันนะคะ พอดึงนิ้วออกมาให้เราใช้กล้ามเนื้อตรงนี้นะคะ บีบสู้กลับทันที 1 เซตเนี่ยให้ทำสัก 12 ครั้ง รอบหนึ่งทำสัก 3 เซตก็พอให้ดีเนี่ยทำก่อนนอนนะคะ มาเริ่มกันเลยค่ะ ก็ให้ใส่เข้าไปในกระพุ้งแก้มนะคะ อย่างนี้นะคะ ดึงเล็กน้อยนะคะ อย่างนี้พอนะคะไม่ต้องดึงเยอะอย่างนี้นะคะ ดึงเล็กน้อยนะคะ พอดึงเรียบร้อยแล้วนะคะ ดูนะคะ อย่างนี้นะคะ ดึงเล็กน้อยนะคะ แล้วก็ให้สู้นะคะ ให้บีบสู้นะคะ อ่ะโอเค อย่างนี้นะคะ นะคะ ให้พลังมันอยู่ตรงนี้นะคะ พลังมันอยู่ตรงแก้มนะคะ แล้วก็บีบรัดเข้าไป บีบเข้าไปอย่างนี้นะคะ อย่าให้มันแบบออกแรงที่ปาก ให้พลังเนี่ย ให้โฟกัสตรงแก้มเท่านั้นนะคะ สูบเข้าไปค่ะ
Wow.
บีบสู้เข้าไปค่ะ สู้กับนิ้วของเรานะคะ แรกๆอาจจะเมื่อยล้าหน่อย เมื่อเราทำเสร็จแล้ว ให้เราผ่อนคลายโดยการทาครีม เป็นครีมที่อ่อนโยนบอบบางต่อผิว เมื่อเราทาครีมแล้วเนี่ย ให้เราไล่น้ำเหลือง อย่างนี้นะคะ ให้ใช้นิ้วเหมือนเดิมนะคะ ไล่น้ำเหลืองนะคะ บริเวณนี้ออกนะคะ นวดนิดหน่อยนะคะ สัก10 ครั้งก็ได้ค่ะ หลังจากนั้นก็พักผ่อนได้ค่ะ เป็นวิธีการยกกระชับใบหน้าแบบง่ายๆนะคะ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ ถ้าใครชอบคลิปแนวนี้ให้กดติดตามไว้นะคะ จะมีเทคนิคแบ่งปันในวิธีแบบการดูแลผิวหน้า ดูแลสุขภาพในวิธีง่ายๆมาฝากนะคะ ถ้าชื่นชอบฝากกดติดตามกดไลค์และก็กดเซฟเอาไว้ได้นะคะ